อันนี้แล้วแต่คุณนะครับว่าจะค้างไว้กี่วิ แล้วหลังจากนั้นค่อยออกแรงยก แรงที่เรายกออกจากอกนั่นแหละครับ คือความแข็งแรงที่แท้จริง ซึ่งเราจะเห็นการยกในลักษณะนี้ในกีฬา Powerlifter ครับ จุดประสงค์ของมันจริงๆ คือการ pause เพื่อให้แรงเป็นศูนย์ และใช้ ATP ในการ Explosive แรงออกมา ตัดแรงให้เป็นศูนย์ ฝึก power ของแท้เรียวๆ ให้รู้กันไปเลยว่ายกหนักจริงไหม
You let me in, let me in, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปทำความรู้จักกับคำว่า Pause rep Pause rep คืออะไร ถ้าหากคุณเป็นคนที่เล่นฟิตเนสคุณต้องทำความรู้จักกับคำว่า Pause rep ครับนี่ถ้าเกิดคุณเล่นโปรแกรม Strenght คุณต้องยิ่งทำความรู้จักกับคำนี้นะครับสำหรับนักกีฬาก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณหันมาเล่นเวทคุณก็ต้องมีความรู้ในส่วนของด้านนี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากน้อยแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับคำว่า Pause rep Pause rep เอาจริงๆแล้วชื่อมันก็ตรงตัวนั่นแหละครับ Pause rep ก็คือการค้างไว้ในจุดจุดหนึ่งของการเคลื่อนไหว ในขณะที่หยุดการทำ movement นั้นๆ Pause rep มันสามารถที่จะเป็นได้ทั้งในจังหวะของ Eccentric และ Concentric เพราะกล้ามเนื้อแต่ละมัดต้องทำงานด้วยฟังก์ชันยืดหดอยู่แล้ว แค่ประโยชน์สูงสุดมันต่างกัน นักยกน้ำหนักฝึก leg curl จังหวะสำคัญคือ Concentric นักวิ่งเล่น leg curl จังหวะสำคัญคือ Eccentric จุดประสงค์ของมันจริงๆ คือการ pause เพื่อให้แรงเป็นศูนย์ และใช้ ATP ในการ Explosive แรงออกมา ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Pause rep นั่นคือเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ควรใช้ใน isotonic ไม่ใช่แนวการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ มันจะมีในส่วนของ isotonic isometric แล้วก็ isokinetic isotonic ก็จะแบ่งได้อีกเป็น concentric แล้วก็ eccentric จริงๆแล้ว Pause rep มันใช้ได้กับทุกโปรแกรมนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมขอพูดในมุมมองของคนที่ฝึกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อกับโปรแกรม Strenght นะครับ ขอพูดไว้ก่อนว่าไม่ว่าคุณจะฝึกในโปรแกรม Hypertrophy Strength หรือ Endurance ก็สามารถที่จะสร้างกล้ามได้ครับ Pause rep เพื่อทำให้เกิด tension เยอะยังได้ แต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าจะใช้ไปทำไมแต่นี้ผมบอกไปแทบจะทุกๆคลิปว่า เวลาคุณเล่นแต่ละท่ามันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์และเป้าหมายของคุณนะครับ ว่าคุณฝึกไปทำไม เป้าหมายของคุณคืออะไร โดยส่วนใหญ่ในมุมมองของสายเอากล้าม Pause rep เขาจะไม่ค่อยทำกันครับ ผมไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันทำได้ แต่ถ้าสายเอากล้ามเขาจะไม่ค่อยทำกัน เพราะกล้ามเนื้อมันเกิด tension แค่มุมเดียว คือจังหวะที่ pause มากที่สุด ผมยกตัวอย่างจังหวะ pause อาจจะอยู่ในมุมของ concentric ก็ได้ เช่นคุณเล่นไหล่ข้างแล้วยกขึ้นมาแล้วค้างไว้ จริงๆ เรื่องนี้สามารถที่จะประยุกต์ได้หลาย ๆ ท่ามากครับ อย่างการเพิ่มน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นจังหวะ concentric หรือ eccentric มันก็จะมี load ที่เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วครับ ดีที่สุดทุกการฝึกแต่ดีสุดเมื่อฝึก power กับ strength ถ้าสายเอากล้ามการ progressive ด้วยการเพิ่ม rep เพิ่มน้ำหนักมันทำได้ง่ายกว่าครับ แต่ถ้าเป็นโปรแกรม Strenght เหมือนเพื่อเป็นการฝึกความแข็งแรงที่แท้จริงเลยครับ ตัดแรงให้เป็นศูนย์ฝึก power ของแท้เรียวๆ ให้รู้กันไปเลยว่ายกหนักจริงไหม ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณกำลัง bench press ตอนคุณเอาบาร์มาแตะที่อก คุณอาจจะค้างไว้สักประมาณ
3-5
วิ อันนี้แล้วแต่คุณนะครับว่าจะค้างไว้กี่วิ แล้วหลังจากนั้นค่อยออกแรงยก แรงที่เรายกออกจากอกนั่นแหละครับ คือความแข็งแรงที่แท้จริง ซึ่งเราจะเห็นการยกในลักษณะนี้ในกีฬา Powerlifter ครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เรื่องของ Pause rep มันสามารถที่จะประยุกต์ในกับหลาย ๆ ท่าได้ครับ ไม่ใช่แค่ท่า Bench press ท่าเดียว อาจจะเป็นท่า Squat Deadlift หรือท่าอื่นได้ครับ เป็นการวัด Strenght แบบเพียวๆไปเลย เนื่องจากถ้าหากคุณยกแบบลงที่อกปุ๊บเด้งขึ้นเลย หรือคุณ Squat ลงสุดก้นแตะน่องปุ๊บเด้งขึ้นเลย นั่นอาจจะไม่ใช่ความแข็งแรงที่แท้จริงครับ มันเป็นฟิสิกส์เรื่องค่าสปริงอะครับ เหตุผลก็คือถ้าเราไม่หยุดมันก็ยังมีพลังงานจลน์ที่กระทำอยู่ครับ แรงมันยังไม่เท่ากับศูนย์ ถ้าหากคุณอยากฝึกหรือวัด Strenght แบบเพียวๆ ผมแนะนำให้ฝึกแบบ Pause rep ครับ เพราะมันอาจจะตอบโจทย์ goal คุณมากที่สุดครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ